ดมิทรีเลิกสัมผัสถึงความอบอุ่นในบ้านของตัวเองมานานแล้วคำพูดของโอก้าเย็นชาเสียยิ่งกว่าผนังอพาร์ตเมนต์ของพวกเขา คำตำหนิการเปรียบเทียบความเงียบแทนความรักทุกวันเขาพยายามพิสูจน์ว่าเขาคู่ควรแต่สิ่งที่ได้ยินกลับมีเพียง นายไม่มีวันเป็นเหมือนคนอื่นได้วันนี้เมื่อรู้สึกเหนื่อยล้ากับน้ำเสียงของเธอเขาหลบไปที่ร้านกาแฟเก่าแก่ชื่อเบิร์ตและลินเดน หน้าต่างร้านเผยให้เห็นชีวิตที่เคลื่อนไหวแต่ในอกของเขากลับว่างเปล่าจู่ๆเสียงนุ่มนวลของนาตาเลียก็ดังแทรกความเงียบคำพูดอบอุ่นเพียงคำเดียวของเธอทำให้เขานึกถึงความรู้สึกของการมีชีวิตดมิทรีอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆในเมืองนิจนีนอฟโกรดทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์จากระยะไกลวันเวลาของเขาผสมผสานเป็นเส้นสีเทาๆแมวกาแฟ และการนอนหลับที่หายากแต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดไม่ใช่ความเหนื่อยล้า แต่เป็นความรู้สึกว่าบ้านที่เขากลับไปไม่ใช่ที่พักพิงแต่เป็นศาลตัดสินเขาอยู่กับโอก้ามาสามปีตอนแรกเธอ เหมือนแสงสว่างมั่นใจมีชีวิตชีวาพร้อมเสียงหัวเราะที่ติดต่อกันได้แต่เมื่อเวลาผ่านไปพลังของเธอกลับกลายเป็นความเย็นชาเธอเปรียบเทียบเขากับแฟนเก่าเพื่อนหรือผู้ชายคนใดก็ตามรอบตัวดูพวกเขาสิทุกคนมีเป้าหมายความสำเร็จแผนการแล้วนายล่ะทุกคำพูดของเธอเหมือนมีดที่กรีดแม่ แต่เรื่องเล็กน้อยเช่นวิธีที่เขาเดินในห้องวิธีที่เขาพูดหรือแม้แต่การหายใจของเขาดมิทรีพยายามเขาทำความสะอาดยกเลิกนัดเพื่อเธอชงกาแฟให้ทุกเช้าแต่ทุกอย่างดูไร้ความหมายไม่มีความพยายามใดนำความอบอุ่นมาให้ในสายตาของเธอเขาไม่มีวันเพียงพอ ค่อยๆเขาเริ่มเชื่อว่า เขาน้อยเกินไปจริงๆเมื่อวานเธอตำหนิเขาอีกครั้งเขาลืมตากผ้าเขาทำงานจนถึงตีสามเพื่อแก้บั๊กในโค้ดแต่นั่นสำคัญอะไร นายทำอะไรง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำ เธอพูดพร้อมกระแทกประตูแล้วเสริมว่า บางทีฉันควรคิดดูว่าทำไมต้องเสียเวลากับคนที่ไม่พัฒนาคำพูดนั้นทิ่มแทงลึกกว่าที่เขาคาดวันนี้เขาตื่นมาด้วยความรู้สึกแตกสลายหัวใจเต้นหนักแน่นราวกับอยู่ใต้น้ำทุกอย่างในตัวเขากรีดร้องว่า ต้องออกไปเขาคว้ากระเป๋าเป้และเดินเท้าไปที่ร้านกาแฟเบิร์ตและลินเดนสถานที่ที่เขาเคยมาเมื่อครั้งที่ยังเชื่อว่าชีวิตสามารถนำความสุขมาให้เขาสั่งกาแฟดำและนั่งลงข้างหน้าต่างบนหน้าจอแล็ปท็อปเคอร์เซอร์กระพริบเหมือนเยาะเย้ยเขาดมิทรีก้มหน้าลงในฝ่ามือแล้ว จู่ๆเสียงที่สงบและอบอุ่นก็ดังขึ้นวันที่หนักหนาใช่ไหมเขาเงยหน้าขึ้น นาตาเลียยืนอยู่ตรงหน้าเขาด้วยรอยยิ้มนุ่มนวล วันที่หนักหนา เธอพูดซ้ำน้ำเสียงเบาๆเกือบขบขันแต่ไม่เยาะเย้ยดมิทรีกระพริบตาพยายามตั้งสติเขาไม่คาดคิดว่าจะมีใครมาพูดกับเขาโดยเฉพาะในตอนที่เขารู้สึกแตกสลายขนาดนี้ตรงหน้าเขาคือหญิงสาวผมสีน้ำตาลมัดเป็นมวยหลวมๆใบหน้าเต็มไปด้วยกระรอยยิ้มเรียบง่ายสงบไม่เหมือนรอยยิ้มของโอก้าที่มักซ่อนการวิจารณ์ หรือความหงุดหงิดไว้รอยยิ้มนี้ต่างออกไปดูจริงใจ ใช่นิดหน่อยเขาตอบอย่างฝืดๆถ้าอยากได้อะไรที่แรงกว่ากาแฟบอกฉันนะเธอพูดพร้อมขยิบตาเขาหัวเราะออกมา โดยไม่รู้ตัวราวกับมีบางอย่างในตัวเขาขยับตัวสิ่งที่ถูกลืมไปนานเธอเดินไปที่โต๊ะอื่น และเขายังคงคิดถึงคำพูดของเธอ ผ่านไป สี่สิบ นาทีดมิทรีแทบไม่ได้เขียนโค้ดสักบรรทัดความว่างเปล่าครอบงำสมองของเขา แต่เมื่อนาตาเลียเดินมาทำความสะอาดโต๊ะข้างๆเขากลับรู้สึกอยากพูดคุย นายยังอยู่นี่ เธอทักนี่เป็นสัญญาณที่ดีหรือสัญญาณของการเบอร์นาวสิ้นเชิง คงทั้งสองอย่างเขายิ้มฉันชื่อมิสซี นาตาเลีย เธอตอบพร้อมรอยยิ้มเล็กๆ พวกเขาแลกเปลี่ยนคำพูดสั้นๆดมิทรีเล่าว่า เขาทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์อาศัยอยู่ใกล้ๆ และบางครั้งต้องออกจากบ้านเพื่อไม่ให้เสียสตินาตาเลียพยักหน้าเหมือนเข้าใจมากกว่าที่เขาพูดออกมา รู้ไหมบางครั้งการอยู่ห่างจากพลังงานของคนอื่นถึงทำให้รู้ว่ามันกดทับนายมากแค่ไหน เธอพูด คำพูดนั้นสะกิดใจดมิซี เขาพยักหน้าไม่กล้าอธิบายว่า พลังงานนั้นมาจากผู้หญิงที่เขาอยู่ด้วยมาสามปีจู่ๆเขาสบตาเธอ และพูดโดยไม่ทันคิดเธอดูดีกว่าแฟนฉัน ความเงียบชั่วขณะดมิทรีตระหนักถึงสิ่งที่พูดออกไปหน้าแดงก่ำด้วยความอายเขาอยากขอโทษอยากทำให้เป็นเรื่องตลก แต่นาตาเลียเพียงมองเขา และยิ้มอย่างนุ่มนวลไม่เยาะเย้ยไม่ท้าทาย แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และความเศร้าปนเล็กๆ ถ้างั้นบางทีนายอาจจะอยู่กับผู้หญิงที่ไม่เหมาะสม เธอพูดอย่างสงบ คำพูดนั้นกระทบเขาอย่างแรงกว่าคำตำหนิของโอก้า เขานั่งนิ่งราวกับถูกตรึงเมื่อกลับบ้านคืนนั้นโอก้าไม่แม้ แต่จะมองเขาเธอนอนอยู่บนโซฟาเลื่อนดูโซเชียลมีเดียดมิทรีวางกาแฟถ้วยหนึ่งไว้ข้างหน้าเธอไปนานจัง เธอพูดโดยไม่ละสายตาจากหน้าจอเขามองเธอวินาทีหนึ่งในสายตาของเธอไม่มีแม้ แต่ร่องรอยของความอบอุ่นมีเพียงความหงุดหงิดราวกับเขาทำให้เธอผิดหวังเพียงแค่มีตัวตนคืนนั้นดมิทนอนกระสับกระส่ายภาพใบหน้าของนาตาเลียผุดขึ้นมา โดยเฉพาะตอนที่เขาพูดว่า เธอดูดีกว่าแฟนฉัน ไม่ใช่ความประหลาดใจไม่ใช่การตัดสิน แต่เป็นความเข้าใจและคำพูดนั้น บางทีนายอาจจะอยู่กับผู้หญิงที่ไม่เหมาะสม เช้าวันต่อมาโอก้าทักทายเขาด้วยความเงียบแม้ แต่คำว่าสวัสดีตอนเช้า ก็ไม่มีดมิทรีชงกาแฟให้เธอแต่ได้ยินเพียง ในที่สุดก็ทำได้หัวใจของเขาหดตัวเขารู้ว่าการใช้ชีวิตในความเย็นชานี้ทนไม่ได้อีกต่อไปช่วงบ่ายเขากลับไปที่ร้านเบิร์ตและลินเดน แม้ว่าจะบอกตัวเองว่าไปเพื่อทำงานแต่หัวใจเต้นเร็วขึ้นเมื่อคิดว่า จะได้เจอนาตาเลียเธอเห็นเขาก่อนสองวันติดกันดูเหมือนเราจะมีลูกค้าประจำแล้ว เธอพูดพร้อมยื่นกาแฟให้แม้ว่าเขายังไม่ได้สั่งดมิทรียิ้มเขานั่งลงที่โต๊ะประจำข้างหน้าต่างแต่ครั้งนี้หน้าจอแล็ปท็อปไม่ใช่จุดสนใจของเขาอีกยี่สิบนาที ต่อมานาตาเลียเดินมาทำความสะอาดโต๊ะข้างๆขอถามอะไรหน่อยได้ไหมเธอถามด้วยน้ำเสียงระมัดระวัง ที่นายพูดเมื่อวานเกี่ยวกับแฟน นายพูดจริงจังใช่ไหม เขานิ่งไปไม่อยากดูน่าสมเพชไม่อยากทรยศความลับของใครแต่ก็โกหกไม่ได้เขาพยักหน้า คำพูดแบบนั้นมักหลุดออกมาเมื่อเก็บไว้นานเกินไป เธอพูดอย่างนุ่มนวลแล้ว เดินจากไปราวกับเป็นคำพูดธรรมดา แต่สำหรับดมิทรีมันเหมือนการเปิดเผยเขานั่งอยู่อีกชั่วโมง แทบไม่ได้แตะคีย์บอร์ดเมื่อจะกลับเขาขอบคุณเธอสำหรับกาแฟเจอกันพรุ่งนี้ เธอถามรอยยิ้มของเธอไม่มีแรงกดดัน หรือความคาดหวังดมิทรีพยักหน้า และรู้สึกถึงความเบาสบายเป็นครั้งแรกในรอบนาน วันที่สามดมิทรีไม่ได้หลอกตัวเองว่าไปร้านเพื่อทำงานเขารู้ว่าถูกดึงดูดให้ไปที่นั่นร้านกาแฟต้อนรับเขาด้วยกลิ่นกาแฟบด และเสียงดนตรีเบาๆฝนโปรยปรายนอกหน้าต่างถนนดูเหมือนภาพสีน้ำที่เลือนลางดมิทรีเดินเข้าไป และเห็นนาตาเลียทันทีเธอ กำลังปรับฝาครอบถังกาแฟ และเมื่อเงยหน้าขึ้นใบหน้าของเธอสว่างด้วยรอยยิ้มอบอุ่นสามวันติดกัน เธอพูดพร้อมยื่นกาแฟให้โดยไม่ต้องสั่ง ดูเหมือนนายจะเป็นลูกค้าประจำของเราแล้ว ดมิทรียิ้ม เธอจำได้ดีหรืออาจจะเป็นสัญชาตญาณเธอตอบ และนายดูเหมือนคนที่ควรกลับมาหา เขานั่งลงที่โต๊ะประจำครั้งนี้แล็ปท็อปยังปิดอยู่อีก ยี่สิบ นาทีต่อมานาตาเลียเดินมาพร้อมกาแฟของเธอ นั่งด้วยได้ไหม เธอถามแน่นอน เธอนั่งลงตรงข้ามเขาเอียงตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยมีความเงียบชั่วครู่ แต่ไม่ใช่ความเงียบที่น่าอึดอัดมันเหมือนพื้นที่ให้เขาหายใจ ฉันคิดถึงสิ่งที่นายพูดเมื่อวานก่อนนาตาเลียเริ่มเกี่ยวกับแฟนดมิทรีและสายตา มันหลุดออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้วางแผน นั่นแหละที่ทำให้มันสะเตือนใจ เธอพูดอย่างนุ่มนวล ฝนด้านนอกตกหนักขึ้นหยดน้ำไหลลงกระจกสะท้อนแสงจากโคมถนนดมิทรีรู้สึกอยากพูด เราอยู่ด้วยกันมาสามปี เขาพูดเบาๆ และถ้าพูดตามตรงฉันยึดติดอยู่กับหกเดือนแรกเท่านั้น ตอนนั้นทุกอย่างดูจริงใจ แต่ตอนนี้ทุกการเคลื่อนไหวของฉันเหมือนถูกประเมินราวกับฉันต้องสอบที่รู้ว่า จะต้องล้มเหลว นาตาเลียไม่ขัดจังหวะเธอเพียงมองเขาถือถ้วยด้วยมือทั้งสอง เธอเปรียบเทียบฉันกับแฟนเก่า เพื่อนร่วมงานหรือผู้ชายรอบตัวฉันไม่ใช่คนในสายตาเธออีกต่อไป ฉันกลายเป็นโปรเจกต์ที่ต้องแก้ไข บางครั้งฉันสงสัยว่าเคยดีพอในสายตาเธอหรือเปล่า เสียงของเขาสั่นดมิทรีก้มหน้า แต่นาตาเลียพูดอย่างนุ่มนวล โดยไม่มีความสงสาร เธอเคยขอบคุณนายบ้างไหมสำหรับกาแฟตอนเช้าสำหรับการอยู่เคียงข้าง เขาคิดย้อนไปภาพนับร้อยฉากเล็กๆผุดขึ้นมาแต่ไม่มีคำขอบคุณสักครั้ง ไม่เคยเขาถอนหายใจ เคยชมไหมบอกว่ารู้สึกภูมิใจในตัวนาย เมื่อก่อนอาจจะแต่ไม่ใช่ตอนนี้มีแต่คำว่าทำไมไม่ดีกว่านี้ หรือทำให้ดีกว่านี้ นาตาเลียพยักหน้ามันหนักหนา เมื่อความรักกลายเป็นการแข่งขันคำพูดนั้นกระทบใจเดมิซีเขาเงยมองเธอ เธอรู้ได้ยังไง เธอยิ้มด้วยความเศร้าปนเล็กๆฉันก็เคยอยู่ตรงนั้นความเงียบระหว่างพวกเขาไม่น่าอึดอัดมันเต็มไปด้วยความเข้าใจดมิทรีรู้สึกเหมือนถูกได้ยินเป็นครั้งแรกในรอบนานแปลกเขากระซิบฉันแทบไม่รู้จักเธอแต่พูดสิ่งที่เก็บเงียบมานานหลายปี บางครั้งคนแปลกหน้าก็รับฟังได้ดีกว่าคนที่บอกว่ารักเรา นาตาเลียตอบเขามองออกไปนอกหน้าต่างคนเดินถนนรีบร้อนภายใต้ร่มเงาสะท้อนในแอ่งน้ำ และจู่ๆเขาก็เข้าใจเขาไม่ได้กลัวโอกาเขากลัวความว่างเปล่าหากไม่มีเธอกลัวยอมรับว่าสามปีที่ผ่านมาคือความสูญเปล่า ฉันกลัวการจากไปเขายอมรับไม่ใช่เพราะรักแต่เพราะฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นใครหากไม่มีเสียงโหวกเวกนี้นาตาเลียมองเขานานแล้วพูดเบาๆนายเปลี่ยนไปแล้วดิมาคนที่เดินมาที่นี่เมื่อสามวันก่อนคงไม่กล้าบอกฉันแบบนี้ หรือแม้แต่สบตา นายไม่ได้พัง นายแค่ถูกฝังคำพูดนั้นราวกับตัดผ่านหมอกดมิทรีรู้สึกเหมือนคอถูกบีบ แต่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขาหายใจได้เต็มปอดเขาออกจากร้านตอนดึกฝนหยุดตกแล้วแสงไฟสะท้อนบนพื้นเปียกโทรศัพท์ในกระเป๋าดังขึ้นข้อความจากโอก้า นายอยู่ไหนทำไมไม่ตอบ เขาไม่ตอบเขานั่งลงบนม้านั่งริมแม่น้ำสูดลมหายใจเย็นและครั้งแรกในรอบนานความเย็นนั้นรู้สึกซื่อสัตย์คืนนั้นเมื่อกลับบ้านเขาได้ยินน้ำเสียงที่คุ้นเคยโอกา ต้อนรับเขาด้วยคำตำหนิคำถามความสงสัยเธอหัวเราะอย่างขมขื่นเรียกร้องคำอธิบายดมิดเงียบแต่ในใจรู้ว่าเขายืนอยู่หน้าประตูแห่งการเปลี่ยนแปลง คืนนั้นขณะนอนในความมืดเขานึกถึงคำพูดของนาตาเลีย นายไม่ได้พัง นายแค่ถูกฝังและรู้ว่าหากอยู่ต่อเขาจะจมลงไปอย่างสมบูรณ์เช้าวันต่อมาดมิทรีตื่นก่อนโอกา เขานอนมองเพดานฟังเสียงหายใจสม่ำเสมอของเธอเห็นแสงจากหน้าจอโทรศัพท์ของเธอสะท้อนบนผนังแม่ แต่ในฝันเธอก็ยังไม่ปล่อยโทรศัพท์ และจู่ๆเขาคิดได้ว่าคนสองคนอยู่ใกล้กันขนาดนี้ แต่ทำไมรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกที่ต่างกัน เขาลุกขึ้นเงียบๆสวมฮู้ดใส่แล็ปท็อปในกระเป๋าเป้และเดินออกไปโดยไม่พูดอะไรร้านเบิร์ดและลินเดน กลายเป็นที่หลบภัยของเขานาตาเลียยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์เช็ดมือด้วยผ้าเมื่อเห็นเขาเธอยิ้ม โดยไม่แปลกใจราวกับรอเขาอยู่วันที่สี่ติดต่อกัน เธอพูดนายกลายเป็นลูกค้าประจำของเราแล้วดมิทรียิ้มอย่างจริงใจเป็นครั้งแรกเขานั่งลงที่โต๊ะประจำอีกครึ่งชั่วโมงต่อมานาตาเลียเดินมาพร้อมกาแฟของเธอ และนั่งลงตรงข้าม ฉันคิดถึงนายเธอพูดตรงๆดมิทรีชะงักเกี่ยวกับที่นายบอกว่านายกลัวการจากไปกลัวความว่างเปล่าเขาพยักหน้าจับถ้วยแน่นใช่ฉันบอกตัวเองว่าอยู่ต่อเพราะความซื่อสัตย์แต่บางทีอาจเป็นความไม่ซื่อสัตย์และความกลัว นาตาเลียมองเขาด้วยสายตาจริงจัง นายคิดว่านายจะยังเป็นคนเดิมถ้ายังคงกลัวต่อไปคำพูดนั้นเจ็บปวดพวกเขาคุยกันนานดมิทรีเล่าถึงการพยายามคว้าความอบอุ่นการรอคำขอบคุณที่ไม่มีวันมานาตาเลียฟัง โดยไม่ขัดจังหวะถามคำถามเงียบๆที่กระทบใจ เธอเคยภูมิใจในตัวนายบ้างไหม เธอยอมรับนายในแบบที่นายเป็นหรือเปล่า และคำตอบก็เหมือนเดิม ความเงียบหรือไม่ เย็นนั้นดมิทรีนั่งอยู่ริมแม่น้ำโทรศัพท์สั่นในกระเป๋าโอก้าส่งข้อความ นายอยู่ไหน ทำไมไม่ตอบ เขาไม่เปิดข้อความสักฉบับครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขาอนุญาตให้ตัวเองเงียบเมื่อกลับบ้านโอก้า รอเขาอยู่บนโซฟาแขนกอดอกทีวีปิด นายจริงจังเหรอ ไม่ตอบข้อความฉันเลย ฉันต้องคิดดมิทพูดอย่างสงบคิดอะไร ว่าจะหนีไปไหนพรุ่งนี้ นายทำตัวแปลกทั้งสัปดาห์ เขาวางกระเป๋าไว้ที่ประตูความเหนื่อยล้าในอกไม่เหมือนเดิม มันเป็นความเหนื่อยที่แน่วแน่ ใช่ฉันแปลกเพราะฉันเริ่มเข้าใจว่ากำลังเกิดอะไรกับฉันสายตาโอก้าแคบลง นายมีคนอื่นใช่ไหม เขาเงียบเธอหัวเราะอย่างขมขื่น ฉันรู้อยู่แล้วร้านกาแฟถูกๆบาริสต้าสักคนแล้วนายก็ลืมสามปีไปเลย เธออยู่กับฉันจริงๆสามปีเหรอ เขาถามเบาๆคำถามนั้นทำให้เธอชะงักเธออ้าปากแต่ไม่มีคำตอบเธออยู่ข้างฉันจริงๆเหรอ อยู่ด้วยกันหรือแค่อยู่ใกล้ๆ ความเงียบหนักหน่วงกว่าการตะโกนดมิทรีรู้สึกเหมือนไฟแห่งความกลัวในตัวเขาดับลง ฉันทนแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว เขาพูดทนไม่ได้กับการที่ทุกวันถูกเตือนว่า ฉันไม่ดีพอที่ทุกการกระทำคือความผิดพลาดที่ฉันกลัวแค่เดินเข้าประตู โอก้ามองเขาเหมือนเห็นคนแปลกหน้า นายทิ้งทุกอย่างเพื่อบาริสต้าคนนั้น ฉันไม่ได้ทิ้งอะไร ดมิทรีส่ายหัว ฉันเลือกเลือกที่จะหยุดจมน้ำ เธอลุกพรวดเดินไปมาหยิบโทรศัพท์ นายคิดว่าฉันไม่รู้ นายจะเสียใจ ไม่เขาตอบอย่างสงบ ฉันเสียใจแค่ที่เงียบมานานเกินไป เขาเดินเข้าห้องนอนหยิบกระเป๋าเก่าเก็บของจำเป็นเล็กน้อยแปรงสีฟันไม่มีอะไรฟุ่มเฟือยเพียงสิ่งที่ต้องใช้เพื่อจากไปคืนนี้โอก้ายืนอยู่ที่ประตูแค่นี้เลยเหรอ ใช่เขาตอบน้ำเสียงไม่มีทั้งความโกรธ หรือการตะโกนมีเพียงความเหนื่อยที่สงบเขาออกไปประตูปิดลงเงียบๆโดยไม่กระแทก ดมิทรีเช่าห้องในโมเทลราคาถูกที่ชานเมืองห้องมีกลิ่นคลอรีนพรมแข็งกระด้างแต่ครั้งแรกในรอบนานเขานอนลงบนเตียง และปล่อยให้ตัวเองร้องไห้ไม่ใช่จากความเสียใจ แต่จากที่ปล่อยวางสามปีที่ใช้ชีวิตในเงาของความคาดหวังของคนอื่นในความมืดเขาหยิบโทรศัพท์นิ้วกดข้อความโดยอัตโนมัติ ฉันออกมาแล้วไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไง แต่ขอบคุณเธอให้พลังฉันพูดออกมา เขากดส่งหัวใจเต้นแรงสิบห้านาที ต่อมาหน้าจอสว่างข้อความจากนาตาเลีย นายแข็งแกร่งกว่าที่คิดดีมาพรุ่งนี้แวะมากาแฟฉันเลี้ยง ดมิทรีมองข้อความนั้นนาน และครั้งแรกในรอบหลายปีเขานอนหลับอย่างสงบ โดยไม่ตื่นตระหนกไม่มีภาระหนักหน่วงในความเงียบที่ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นจุดเริ่มต้น เช้าในโมเทลเงียบสงบแสงแดดลอดผ่านรอยแยกของม่านตกเป็นเส้นบนผ้าห่มเก่าดมิทรีลืมตา และครั้งแรกในรอบนานที่ไม่รู้สึกถึงภาระหนักหน่วงในอกมีความรู้สึกแปลกใหม่เปราะบางเขาตรวจโทรศัพท์ไม่มีสาย หรือข้อความจากโอก้ามีเพียงความเงียบแต่ท่ามกลางข้อความที่ยังไม่ได้อ่านมีหนึ่งประโยคว่าง พรุ่งนี้แวะมากาแฟฉันเลี้ยงดมิทรียิ้ม หนึ่งชั่วโมงต่อมาเขาเดินไปตามถนนที่คุ้นเคยสู่เบิร์ตและลินเดนใส่ฮู้ดสีเทาสะพายเป้ก้าวย่างยังไม่มั่นคงนักแต่หัวใจเต้นสม่ำเสมอนาตาเลียยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ถูพื้นผิวเมื่อเห็นเขาเธอมองด้วยสายตาสงบนายมาแล้ว เธอพูดก็แค่สัญญาไว้ดมิทรีตอบเธอยื่นถ้วยกาแฟให้โดยไม่ต้องถามเขานั่งลงที่โต๊ะประจำไม่กี่นาทีต่อมาร้านเงียบสงบมีคนทำงานบนแล็ปท็อปบางคนกินอาหารเช้าดนตรีเบาๆดังคลอนาตาเลียนำกาแฟของเธอมา และนั่งลงตรงข้ามเป็นยังไงบ้าง เธอถามดมิทรีครุ่นคิดแปลกเหมือนตื่นจากฝันยาว และรู้ว่าฉันยื้อไว้นานเกินไปเธอพยักหน้าการจากไปไม่เคยง่ายโดยเฉพาะเมื่อคิดว่านั่นคือการไถ่รถ แต่ความจริงคือบางครั้งการทรยศคือการอยู่ต่อ เขามองเธอคำพูดของเธอไม่มีน้ำเสียงสั่งสอนมีเพียงความจริงใจฉันคิดว่าฉันยึดมั่นในความซื่อสัตย์ดมิทรีพูด แต่กลายเป็นว่ายึดติดกับความกลัว นายไม่ใช่คนเดียวที่เป็นแบบนั้น เธอตอบอย่างนุ่มนวลความเงียบระหว่างพวกเขาไม่หนักหน่วงมันให้พื้นที่หายใจดมิทรีตระหนักว่า เขาไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองไม่ต้องขอโทษเขาแค่เป็นตัวเองและนั่นเพียงพอเขามองนาตาเลียด้วยความขอบคุณ ฉันเป็นหนี้เธอเย็ดเธอส่ายหัวนายเป็นหนี้แค่ตัวเอง ฉันแค่เตือนสิ่งที่นายรู้อยู่แล้วแต่กลัวที่จะได้ยินเธอยิ้มและยื่นกระดาษแผ่นเล็กให้ที่อยู่เขียนด้วยลายมือชัดเจนอพาร์ตเมนต์ของฉันไม่ใช่คำเชิญออกเดทหรือสัญญาอะไรยิ่งใหญ่แค่ฉันทำอาหารเช้าอร่อยคิดว่านายน่าจะลองดมิทรีรับกระดาษนิ้วสั่นเล็กน้อยแต่ภายในอบอุ่นขอบคุณเขาพูดขอบคุณที่ให้อะไร เธอถามเขายิ้มที่เตือนฉันว่าการมีชีวิตมันเป็นยังไง วันนั้นเขาเช่าสตูดิโอเล็กๆผนังสีขาวเฟอร์นิเจอร์เรียบง่ายแต่เงียบสงบปราศจากคำตำหนิของคนอื่นเขาวางเป้ไว้ที่มุม และครั้งแรกที่รู้สึกว่านี่คือที่ของเขาค่ำนั้นเขากลับไปที่เบิร์ตและลินเดน นาตาเลียอยู่หลังเคาน์เตอร์ เมื่อเห็นเขาเธอโบกมือพวกเขาแลกเปลี่ยนสายตาสั้นๆที่ปราศจากแรงกดดัน หรือความคาดหวังมีเพียงความเข้าใจ หลายสัปดาห์ผ่านไปพวกเขาเจอกันเกือบทุกวันบางครั้งคุยกันเป็นชั่วโมงบางครั้งแค่นั่งด้วยกันนาตาเลียไม่เคยถามว่า เราเป็นอะไรกัน ดมิทรีก็ไม่รีบหาคำตอบทุกอย่างไหลไปอย่างสงบและจริงใจวันหนึ่งหนึ่งเดือนต่อมาพวกเขานั่งที่บ้านของเธอดูหนังดมิทรีหันไป และเห็นว่าเธอไม่ได้มองจอแต่กำลังมองเขาอะไร เขาถามเธอยิ้มนายยิ้มด้วยตาอีกครั้ง เมื่อก่อนฉันไม่เคยเห็น และในขณะนั้นเขารู้ว่าอดีตได้ผ่านพ้นไปความเจ็บปวดละลายหายไปตรงหน้าเขาคืออนาคตเปราะบางไม่แน่นอนแต่ครั้งแรกในรอบนานเขาเป็นตัวของตัวเอง